สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประนอมเพ็งพิษ นักศึกษาภาคกสบป รุ่นที่ หกสิบห้า ปีที่ สี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ วันนี้จะมานำเสนอการบริหารงานองค์กรชุมชน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา การบริหารงานรัฐวิสาหกิจและองค์กรชุมชน อาจารย์ประจำวิชาคือ ดรสากล พรหมสถิต ซึ่งหน่วยงานที่ดิฉันเลือกที่จะมานำเสนอวันนี้คือ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
เคยสงสัยกันไหมครับว่า เบื้องหลังชุมชนที่เข้มแข็งทั่วประเทศไทยเนี่ย ใครกันนะที่เป็นกำลังสำคัญอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหน่วยงานที่ชื่อว่าพอช หรือสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนกันครับ คำถามที่ว่า ใครกันนะ ที่อยู่เบื้องหลังการสร้างความแข็งแกร่งให้ชุมชนต่างๆ ทั่วประเทศ คำตอบก็คือ หน่วยงานที่ชื่อว่าพอชนี่เองครับ ใช่แล้วพอชคือกลไกสำคัญมากๆเลย แต่ว่า เอ๊ะ แล้วพอชคือใครกันแน่ ทำงานแบบไหน ไปครับ ไปหาคำตอบด้วยกัน เอาละครับ ส่วนแรกเลยพอชคือใคร มาเริ่มจากคำถามเบสิกที่สุดกันก่อนเลยนะครับว่า ตกลงแล้วพอชเนี่ยเป็นหน่วยงานแบบไหนกัน พอชเนี่ยจริงๆ แล้วก็คือหน่วยงานของรัฐนี่แหละครับ แต่ว่ามีสถานะที่พิเศษหน่อย เขาเรียกว่าเป็นองค์การมหาชน ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเป็นหน่วยงานภาครัฐเวอร์ชันที่อัปเกรดให้มันคล่องตัวขึ้น ไม่ได้ติดระเบียบราชการจ๋าๆ แบบเป๊ะๆทำให้การเข้าไปทำงานกับชาวบ้านกับชุมชนเนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เป้าหมายหลักของพอชก็คือ การเป็นเหมือนพี่เลี้ยงครับที่คอยหนุนหลัง ให้คนในชุมชนเขาลุกขึ้นมาจัดการพัฒนาพื้นที่ของตัวเองได้แบบยั่งยืน โอเค มาดูกันต่อในส่วนที่ สอง ครับ เรื่องของจุดกำเนิดและประวัติศาสตร์ คือถ้าจะให้เข้าใจว่าพอชทำอะไร ทำไมถึงทำแบบนั้น เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นกันสักนิดนึงครับ พอชเนี่ยเขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ซึ่งตอนแรกสุดเลยนะอยู่ใต้กระทรวงการคลัง แต่ว่ามีจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากจริง ๆ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับ คือการย้ายมาอยู่กับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือที่เราเรียกกันสั้น ๆ ว่าพมนั่นเอง การย้ายครั้งนี้มันสำคัญมากนะครับ เพราะมันเป็นการบอกทิศทางที่ชัดเจนเลยว่า ภารกิจของพอชเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวแล้ว แต่เป็นการลงไปลุยเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมแบบเต็มตัว มาถึงส่วนที่ สาม กันแล้วครับ นี่แหละครับคือหัวใจเลย ภารกิจหลักเพื่อชุมชน ว่ากันตรงๆเลยพอชเขาทำอะไรกันแน่ หัวใจในการทำงานของพอชเนี่ยนะครับ มันสรุปได้อยู่ในประโยคนี้เลย คือเขาจะสนับสนุนและช่วยเหลือองค์กรชุมชน โดยยึดหลักการพัฒนาแบบองค์รวม และการมีส่วนร่วมของชุมชน keyword สำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ พูดแบบบ้านๆเลยก็คือพอชจะไม่ใช้วิธีที่แบบเดินเข้าไปแล้วชี้ๆสั่งๆ ว่าต้องทำอย่างนั้น ต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่เลยครับ แต่เขาจะเข้าไปเหมือนไปจุดประกาย ไปเสริมพลัง ให้คนในชุมชนนั่นแหละ เป็นคนคิด เป็นคนลงมือทำด้วยตัวเอง มันคือการสร้างการเปลี่ยนแปลงจากข้างในออกมาจริง ๆ แล้วเครื่องมือที่พอชใช้ล่ะ คืออะไร เขามี ห้า แนวทางหลักๆ ในการสร้างความเข้มแข็งครับ หนึ่งเลยนะ คือเรื่องปากท้อง เรื่องการทำมาหากินครับ ต้องส่งเสริมอาชีพเพิ่มรายได้ก่อน พอท้องอิ่มแล้ว สอง ก็มาที่การอยู่อาศัยครับ พัฒนาบ้าน พัฒนาสิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่ สาม พอยืนได้แล้วก็ยกระดับการใช้ชีวิต หรือคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ทั้งในเมืองและชนบทเลย สี่ แน่นอนว่าทั้งหมดนี้ต้องมีเงินทุนมาสนับสนุน เขาก็เข้าไปช่วยตรงนี้โดยตรงเลย และสุดท้ายข้อ ห้า ที่สำคัญมากๆเลย คือการเชื่อมโยงครับ คือการสร้างเครือข่ายให้ชุมชนต่างๆ เขาได้คุยกัน แลกเปลี่ยนความรู้ ช่วยเหลือกันเอง เห็นไหมครับว่ามันเป็นการมองแบบครบวงจรจริง ๆ ตั้งแต่รากฐานไปจนถึงการเติบโตเลย ส่วนที่ สี่ ครับ โครงสร้างและการกำกับดูแล โห ทำงานสเกลใหญ่ขนาดนี้ แล้วโครงสร้างองค์กรเขาเป็นยังไงล่ะ ถึงจะเอาอยู่ มาดูกันครับ ก็ตามตารางนี้เลยครับ ชัดเจนมาก สถานะทางกฎหมายคือองค์การมหาชนนะครับ อยู่ภายใต้กฎหมายองค์การมหาชนปี สี่สิบสอง แล้วก็มีหน่วยงานที่คอยกำกับดูแลก็คือกระทรวงพมนั่นเอง ซึ่งการจัดโครงสร้างแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้พอชกลายเป็นเหมือนหน่วยรบพิเศษของรัฐ ที่เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาชุมชนโดยตรงเลย แล้วในแง่ของคนทำงานล่ะ เขาแบ่งบทบาทกันยังไง หลักๆ เลยจะมี สอง ส่วนที่ทำงานคู่กันครับ ส่วนแรกคือคณะกรรมการ กลุ่มนี้เปรียบเหมือนกัปตันเรือเลยครับ คือจะคอยมองภาพใหญ่กำหนดทิศทางกำหนดนโยบาย ส่วนที่ สอง คือผู้อำนวยการ อันนี้เปรียบเหมือนต้นหนาเลย คือเป็นคนนำนโยบายของกัปตันเนี่ยไปลงมือปฏิบัติจริงในทุกๆวัน ดูแลการทำงานของทีมงานทั้งหมด มันคือการแบ่งหน้าที่ที่ชัดเจนมาก ระหว่างคนวางแผนกับคนลงมือทำครับ แล้วเพื่อให้มั่นใจว่าความช่วยเหลือเนี่ยมันจะไปถึงทุกพื้นที่จริง ๆ นะครับ พอชเขาไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่ในกรุงเทพนะ แต่มีสำนักงานภูมิภาคกระจายอยู่ทั่วประเทศเลย เพื่อให้การทำงานมันครอบคลุมและเข้าถึงชุมชนได้แบบใกล้ชิดจริง ๆ และแน่นอนครับว่าการทำงานทั้งหมดเนี่ยเขาก็ยึดหลักธรรมาภิบาล เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่ามันโปร่งใส ตรวจสอบได้และมีประสิทธิภาพ เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว บทสรุป หลังจากที่ฟังมาทั้งหมดนี้คำถามก็คือ แล้วทำไม พอช คิว ถึงมีความสำคัญล่ะ และนี่อาจจะเป็นคำตอบที่สำคัญที่สุดเลยครับ พอช คือกลไกของรัฐที่ไม่ได้เข้าไปทำให้ แต่เข้าไปทำให้เกิด ฟังดูคล้ายๆกันนะครับ แต่ความหมายต่างกันเยอะเลย คือเขาไม่ได้ไปสร้างบ้านให้ชาวบ้านนะครับ แต่เขาไปช่วยให้ชาวบ้านรวมตัวกันสร้างบ้านของตัวเองได้ เขาไม่ได้ไปสร้างอาชีพให้ แต่ไปให้ความรู้ ให้เครื่องมือ ให้ชาวบ้านสร้างอาชีพของตัวเองขึ้นมา ซึ่งแนวคิดแบบนี้แหละครับ ที่เชื่อกันว่ามันจะสร้างความเข้มแข็งที่มันยั่งยืนได้จริง ๆ เพราะมันมาจากตัวของชุมชนเอง สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้นะครับว่า แนวทางแบบพอชอที่เน้นการเสริมพลังให้ชุมชนลุกขึ้นมาจัดการตัวเองเนี่ย มันคือคำตอบที่ดีที่สุดแล้วจริง ๆ หรือสำหรับการพัฒนาที่ยั่งยืนของสังคมไทย อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็คงจะคุยกันต่อได้อีกยาวเลย
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การบริหารงานองค์กรชุมชนของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน การทำให้ชุมชนสามารถยืนได้ด้วยขาของตนเอง จึงจะถือว่าการพัฒนาชุมชนบรรลุเป้าหมาย เพื่อความมั่นคงและยั่งยืนในการพัฒนาค่ะ